คุณยายคำนาย ทานข้าวอิ่มยังคะ
อิ่มแล้ว
วันนี้ทานข้าวกับอะไรเอ่ย
หลนปูแกงส้ม
แกงส้ม ขนมอะ
ขนมกล้วยบวชชี
กล้วยบวชชีหมดไหมคะ
ไม่หมดดอก
ไม่หมดเป็นเพราะอะไรทานข้าวไม่หมด เป็นเพราะอะไรอิ่ม
อิ่ม ดิ อิ่ม
เมื่อวานนี้ เกิดอะไรกับคุณยาย
ก็ตายละ
เกิดอะไร เมื่อวานคุณยายเป็นอะไรคะ
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นเหรอ สั่นงัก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 เลยอะ
หนาว
หนาวเมื่อวานนี้คุณยายไข้ขึ้น40 องศา
เออ
หนาวสั่นงัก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 เลย
อืม
เป็นเพราะอะไรอะ
หนาวมากเลย
หนาวมาก ห่มผ้าห่มกี่ผืนคะ
ไม่รู้
ห่มผ้าห่มกี่ผืน
สามผืน
3 ผืนหายหนาวไหม
ก็เบาๆลงบ้าง
เบาๆแต่ก็ยังไม่ดีขึ้น
เออ
ก็ต้องเอาอะไรไปนอนกอดอีก ขวดน้ำร้อนเป็นนอนกอดอีก
เออ
เป็นไงคุณยายบอกว่าวันนี้ต้องทำไมแน่ๆเลย
อืม
ต้องตายแน่ๆเลยใช่ไหม
เออ
แล้วตายไหม
ไม่ตาย
ไม่ตายอีกแล้ว
เออ
เพราะอะไรถึงไม่ตาย
ก็มันไม่ตายอ่ะมันจะทำยังไงอ่ะ
ก็เพราะมีลูกสาวดีไง
อื
ลูกสาวทำอะไรให้มั่งอะเมื่อวานเนี้ย
ม ก็ผมว่าให้นะ
ผมผ้าให้อย่างเดียวเหรอ
เออ
เช็ดตัวใช่ไหม
เออ
โอ้เช็ดตัวกันจนตัวเปื่อยเลยว่าไข้จะลด
เออ อืม
พอไข้ลดให้ทานยาลดไข้ด้วย
อืม
ไข้ลดแล้วตั้งแต่ เป็นตั้งแต่เที่ยงเนาะ
อ่า
บ่ายโมงไข้ลดแล้วก็ ให้ทานยาตลอด4 ชั่วโมงครั้งหนึ่งก็ไม่มีไข้อีกเลยตอนนี้มีไข้อีกไหม
ไม่
ไม่มีวันนี้หนาวอีกไหม
ไม่น่า
ไม่หนาวอ่ะหนูว่าเป็นเพราะว่าแม่เนี่ย ให้หนูเดี๋ยวเปิดแอร์เดี๋ยวเรียกมาเปิดแอร์เดี๋ยวเรียกมาปิดแอร์ใช่ป่ะเมื่อวานเนี่ยแม่หนาวหนาวร้อนร้อนหนาวหนาวร้อนร้อน
อืม อืม อืม
เดินไปเดินมาเปิดแอร์ปิดแอร์เป็น 3-4 รอบ
อืม
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว เนาะพอดีเสาร์อาทิตย์ก็หยุดเรียน
อืม
เดี๋ยวเปิดวันจันทร์ก็เรียนต่อ
อืม
คุณยายคำนายก็เมื่อวานนี้ป่วยไข้ขึ้นสูงเลย วันนี้ก็ปกติแล้ว โอเคยังแม่วันนี้
โอเค เออโอเค
โอเคแล้วอ่ะ bye bye FC ที่บอกที่ว่าไข้หายแล้ว
ไข้หายแล้วบ๊ายบาย
bye bye <laughs> โอเคค่ะ ไข้หายแล้วบ๊ายบาย